เหรอ
รอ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 
เหรอกะ รู้เปล่าทำไมวันนี้กูถึงเรียกมึงมาคุย
อ่ะว่า ทำทำไมวะทำไม
ไม่มีอะไรหรอกไอ้เหี้ยกูแค่เหงา
มันเท่มันเท่ มันไม่เท่
โปรไฟล์เมื่อกี้จีจะสุดยอดนะสุดยอดขนาดไหนกันเจียวกะ ฮะ
มันเท่
ไม่ได้เลยไอ้ก้ามึงเคยมึงเคยพูดแบบพวกยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยไหม
ใช่ มันเท่แต่แม่ไปเลย อยากกินน้ำลาย ฮะอยากกินน้ำลาย
<laughs> ยายกินยายกินลำไย
อะไร ยายยาย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยเคยเคยพูดปะ
อ๋อเคยเคยเคยยายกินน้ำยายน้ำยายยายใหญ่ย้อยโอ้ย
เคยปะ โอเควันเนี้ยกูมีเอ่อก็เรียกว่าไงคำใหม่มาเว้ยเข้าใจปะอ่า อ่ากูจะถามมึงก่อนว่ากูชอบเลม่อนมากกว่าเมล่อน มึงก็ต้องพูดว่าส่วนกูชอบเมล่อนมากกว่าเลม่อน โอ้โห
เมล่อนมากกว่าส่วนกูชอบเมล่อนมากกว่าเลม่อน
เออโอเคเอาใหม่แล้วเดี๋ยวกูจะถามมึงไอ้ก้า
ฮะ เลม่อนใช่ไหม
ใช่
เมล่อนมากกว่าเมล่อน
เมล่อนมากกว่าเลม่อน
อืม เลม่อนมากกว่าเลม่อนเฮ้ย
<laughs> ไม่ได้แล้ว
เออ
ไอ้ก้า
เลม่อนมากกว่าเลเฮ้ย
เมล่อน
อะไร
มากกว่าเลม่อนโอเคปะ
อ๋อเม เมล่อนมากกว่าเมล่อนเฮ้ย
<laughs>
เลเลม่อนมากเอ้ยเมล่อนมากกว่าเลม่อนเออ
เออไอ้ก้า ก้า
อ่ะโอเค
<laughs> โอเคแม่งอะ ไอ้ก้า
เออ
ก้า ก้า
อ่า
แล้วเฉยไม่มีแล้ว
ไม่ใช่
ไอ้ ไอ้ก้า
เอาว่าว่าว่า
กูชอบเลม่อนมากกว่าเมล่อน
ส่วนกูชอบเมล่อนมากกว่าเลม่อน
โอ้ยสุดยอดเลยว่ะมัน ไอ้ก้าพูดบ่อยๆซ้ำๆดิเราพูดแบบเต็มประโยชน์เลยกูชอบเลม่อนมากกว่าเมล่อนแต่กูชอบเมล่อนมากกว่าเลม่อน
ฮะ อันนี้คือกูพูดต่อต่อคำมึงใช่ไหม
อ้าวมีคนเข้ามาว่ะ
มา เอาว่า
อ่า เอาละพี่เซียนนะ
ไอ้เหี้ยเสียเสียงเขาเหี้ยเลย
เฮ้ย ไหนไหนเอาเอาเอาให้ตีพูดดิไอ้เมล่อนมากกว่าเลม่อนอ่ะเออ
ไอ้เนี่ย เออโอเคโอเค ไอ้เหี้ยเข้ามาว่ะ ไอ้สัตว์ผิดแผนผิดแผน
กูชอบเมล่อนมากกว่าเลม่อนกูชอบเลม่อนมากกว่าเมล่อน
เลม่อนมากกว่าเมล่อนเบลกันนะหมดกู ไอ้สัตว์
โอ เคกูกลับมาแล้ว
เตี้ย
กูชอบ
ว่ะ
กูชอบเลม่อน
เอาอย่างงี้เดี๋ยวกูจะสาธิตให้อีเหี้ยก้าวก่อนไอ้ก้าวกูก่อนไอ้ก้า
โอเค
อ่ะ
กูชอบเลม่อนมากกว่าเมล่อน
อ่ะอ่ะ กูชอบเมล่อนมากกว่าเลม่อน
โอ้ยไอ้แก่
เออ
คือกูต้องพูดให้ไม่เหมือนมึงหรือพูดให้เหมือนมึง
เออ เธอพูดได้เหมือนพวกกูอะ
โอเคพูดว่า
อืม
<laughs> ไอ้ตี
ว่า
กูชอบเมล่อนมากกว่าเมล่อน
กูชอบเมล่อนมากกว่าเลม่อน
ฮะ
<laughs> เอามีแต่กูมีแต่
เอาเลยเอาเลยเมล่อนมากกว่าเลม่อนอะไรไก่
โอเคไอ้ตี
จูนจูนเพื่อนจูน
กู กูชอบกูชอบเลม่อนมากกว่าเมล่อนส่วนของมึงอะตี
กูชอบเลม่อนมากกว่าเมล่อน
ส่วนของมึงอะต้องของมึงอะตีของมึงต้องพูดว่าส่วนของกูอะชอบเมล่อนมากกว่าเลม่อนสลับกัน
โอเคได้
<laughs> ตี
ว่า
<laughs> กูชอบเลม่อนมากกว่าเมล่อน
ส่วนของกูชอบเมล่อนมากกว่าเลม่อน
โอ้สุดยอด ไอ้ก้าแต่เราพูดแบบเต็มประโยคนี่มัน
ก็แน่นอนแน่นอน
กูชอบฮะอะไรก่อน
<laughs> โอเคก้า
เออกูชอบเลม่อนมากกว่าเมล่อนกูชอบเมล่อนเอ้ยเอ้ยกูชอบ กู
กูชอบเม
เศร้าเลย
กูชอบ
ล่อนมากกว่าเลม่อน
อะพูดไม่ผิดไอ้ก้า ก้า
อ๋ออ่าโอเค
รู้ป่ะเวลามึงพูด ตอนตอนมึงพูดแบบเออพูดอะไรไม่ได้พูดได้มึงเศร้าไหม
ไม่นะ
ไม่อะแต่ทุกครั้งที่มึงเศร้าอ่ะให้จำไว้ว่ามึงต้องนึกถึงการริฟโอเคจบคลิป
เออ